นะครับน้องๆเดี๋ยวมาต่อกันนะในหน้า 20 เหมือนเดิมนะครับจะเป็นข้อที่3นะแล้วก็เดี๋ยวจะข้อที่4เลยนะครับก็ เดี๋ยวน่าจะได้เปิดนะช่อง TikTok นะครับ ต่อนะไม่รู้โดนแบนหรือเปล่า เดี๋ยวจะได้ ขอกันมาได้นะก็ ขอกันมาได้นะว่าหน้าที่เท่าไหร่นะครับ มาเลยดีกว่า ข้อที่3นะเหมือนเดิมนะแล้วก็ อันนี้มันจะเริ่มมี3จำนวนแล้ว นะก็น้องๆก็มาลอกกันได้นะ หลายๆคนก็คอมเมนต์มานะมา ได้เข้ามาลอกมาดูมาอะไร ทบทวนถือการทบทวนไปด้วย 12เอาจำนวน3จำนวนนี้มาใส่ เว้นระยะห่างนิดนึงนะครับมันสั้นก็เติมให้มันยาวต่อไป เราใช้แม่2ช่อง90วิชานะครับ2 6 12 2 15ได้30ตรงนี้69แล้วก็ ใส่ต่อ ใส่เครื่องหมาย หารสั้น ใช้ไม้บรรทัดนะบอกไปแล้วทุกคลิปเลย สูตรคูณแม่3 3 2 6 3 5 15 3 2 6 3 3 9นะ ทีนี้หมดแล้ว เราก็ขีด2ขีด นะ ต่อไปหรมของ12 30อันนี้คือหมายไอ้ลูกน้ำนะแล้วก็ และ ตัวสุดท้ายเนี่ยเราจะใส่คำว่าและ138คือ เสียงมันดังฟังชัดหรือเปล่า2คูณ3นะก็คือเนี่ย2ตัวเนี่ยคูณกันเท่ากับ6ดังนั้น หรมหก็ลายมือไม่ได้สวยนะครับ ของ 12 ลูกน้ำ 30 และ 138 คือ 6 นะ กล้องโฟกัสมา เราก็ตอบ 6 เป็นเลขไทย ต่อไป เป็นข้อ 4 นะครับข้อ 4 เหมือนเดิม เราตั้งเครื่องหมายหารสั้นไว้ยาวๆเลยนะเพราะมันมี 3 จำนวน 16 48 128 ตรงนี้ ใช้แม่ 4 4 1 4 4 2 8 4 3 2 4คูณ4ได้ 16 4คูณ1ได้ 4 4คูณ2ได้ 8 ตัวที่มันตรงกัน 4 3 12 4 2 8ก็ใส่เครื่องหมาย ใช้แม่ 4เหมือนเดิม 4 1 4 4 3คูณ3ได้ 12 4คูณ8ได้ 32นะตรงนี้ หมดแล้วก็คือขีด2เส้น นะครับต่อไปหรม หจุดรจุดมจุด นะ ของ 16 ลูกน้ำ48และ 128 คือ 4คูณ4เท่ากับ16 10เลข6นะน้องๆดังนั้น หรมหจุดรจุดมจุด ของ อะไรเนี่ยพี่เขียนว่าของ 16 48ลูกน้ำ48และ128นะชัดเปล่า นะคือ 16นะแล้วเราก็ตอบ เป็นเลขไทยว่า 16นะเราก็ตอบตรงนี้ว่า 16นะครับ ใครไม่ทันต้องย้อนดูนะครับ นะแล้วก็ ตรงนี้พี่ อาจจะเปิดช่องนะต่อนะให้น้องๆเนี่ยเข้าไปได้กด ติดตามกันนะครับ ก็อาจจะไลฟ์สดสอนนะพี่ว่าดีเลยนะพี่จะได้ เรียกว่ามีรายได้ด้วยนะเพราะว่า เลิกทำนะไปช่วงหนึ่งเนื่องจากว่ามัน ไม่สร้างรายได้นะแล้วก็ ถือว่าเป็นช่วยๆกันเล็กๆน้อยๆนะส่งสติ๊กเกอร์ส่งของขวัญให้กำลังใจกันนะครับ กลับไปแล้วครับสวัสดีครับ